ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์อาจารย์เกี่ยวกับเรื่องสื่อมัลติมีเดียที่ใช้ในห้องเรียนนะครับ
ค่ะ
อ่า แต่ก่อนอื่นผมขอถามอาจารย์ก่อนนะครับว่าสอนที่นี่มาแล้วเอ่อประมาณกี่ปีครับผม สอนที่ราชภัฏสุราษฎร์
สิบสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
สิบเอ็ดปีอืมแล้วอาจารย์สอนเกี่ยวกับเอ่อวิชาและด้านวิชารายวิชาแบบไหนบ้างครับแบบ ประเภทวิชาแบบ
อาจารย์จะสอนวิชาทั่วไปอย่างที่พวกเราเรียนเนี่ยค่ะเป็นวิชาทั่วไปหนึ่งแล้วก็วิชาสาขาซึ่งเป็นเกี่ยวกับอาชีวนามัยความปลอดภัย
อืม ทั่วไป อ๋อ
แล้วก็ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
สอนอยู่สามเรื่องค่ะ
จะเป็น พวกประเภทสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้อ๋อครับ
ใช่
เอ่อ ผมอยากรู้ว่าแบบสื่อมัลติมีเดียที่อาจารย์แบบ ใช้ในการเรียนการสอนประกอบสื่อการเรียนการสอนนะครับมีแบบพวกอะไรบ้างครับยกตัวอย่างให้ผมฟังสักนิดนึงได้ไหมครับ
จริงๆหลักๆโดยส่วนใหญ่จะใช้เป็น PowerPoint นะคะแต่ถ้าเป็นกรณีที่มันอย่างเช่นวิชาสาขาที่เป็นอาชีวนามัยอย่างเงี้ยค่ะจะต้องมีเคสของการเกิดอุบัติเหตุในโรงงานหรืออุตสาหกรรมอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะมีพวกคลิปวิดีโอ
อืม
แล้วก็มีเกี่ยวกับเป็นอินโฟกราฟิกให้เด็กดูว่าลักษณะของสิ่งของอันตรายหรือว่าอะไรต้องห้ามเนี่ยเขามีเครื่องหมายกันใช้อะไรยังไงแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นรูปถ่าย แล้วก็กิจกรรมส่วนมากที่ quiz ก็จะเป็น Kahoot ที่อาจารย์ให้เล่นกันบ่อย
อ๋อ จะแบบจะเป็นการให้เอ่อนักเรียนนักศึกษาในมีส่วนร่วมในการเรียนด้วยคิดอ๋อโอเคครับ
ๆใช่ใช่
เอ่ออาจารย์คิดว่าแบบสื่อ เอ ไอ เอ ไอ ที่เข้ามาเป็นแบบเทคโนโลยีในสมัยนี้ครับมันจะมีผลต่อการเรียนการสอนมันจะช่วยแบบให้การเรียนการสอนนี่ง่ายขึ้นมากแค่ไหนครับ พวก เอ ไอ ออะไรพวกนี้ครับ
เช่นเช่นอะไรดีอะอย่างเช่น ChatGPT อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า ChatGPT ใช่สมมติเป็น ChatGPT แบบมันจะช่วยในในการสอนของอาจารย์ได้มากน้อยแค่ไหนครับ ครับ
ถ้าในแง่ของการสอนอาจารย์ว่า ChatGPT น่าจะต้องรอเวลาสักพักเพื่อเก็บข้อมูลที่ที่เขาควรจะมีในด้านวิชาการให้มากเพิ่มมากขึ้นจริงๆเพราะล่าสุดอาจารย์ก็ลองใช้ให้
อืม
ChatGPT ลองอธิบายเรื่องที่อาจารย์ทำวิจัยอยู่เช่นเรื่องไมโครพลาสติกอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็เป็นเนื้อหาที่ยังไม่ได้ลงไปในระดับที่ลึกมากสักเท่าไหร่ ถ้าจะดึงมาใช้เป็นการเรียนการสอนจริงอาจารย์ว่ามันยังเขาเรียกว่าอะไรภาษาวัยรุ่นคือยังไม่ถึงอ่ะ
อืม
ก็ได้นั่นแหละเป็นข้อมูลทั่วไปได้แต่ถ้าใจความสำคัญของเรื่องราวนั้นๆน่ะน่าจะต้องใช้เวลาในการให้ความรู้ให้
ข้อมูลบางอย่าง อ๋อ
เอ ไอ ได้เรียนมากกว่านี้หน่อย
ให้มันได้เรียนรู้มากขึ้นอ๋อโอเคครับ
ใช่
เอ่อ อาจารย์คิดว่ามหาลัยของเรานะครับราชภัฏสุราษฎร์เอ่อควรจะมีแบบระบบสื่อมัลติมีเดียอะไรเพิ่มเติมบ้างที่คิดว่ามันจะทำทำให้แบบสะดวกในการเรียนการสอนมากขึ้นนะครับแบบพวกอะไรสื่อมัลติมีเดียอะไรบ้างที่อาจารย์ต้องการ
จริงๆอาจารย์ว่าสื่อตอนนี้มันไปไกลมากเลยเนาะถ้าเราจัดห้องเรียนแบบที่เป็นสื่อแบบเป็นเขาเรียกอะไรล่าสุดที่ไปดูเป็นเหมือนเป็นโลกเสมือนจริงอะที่เป็น
อ๋อเป็น วี อาร์เอ่อ Metaverse
อะไรแล้วว่าวอลคราฟไหม
อ๋อครับ
เอ้ยไม่ใช่มันคืออะไรอะมันคืออะไรที่ที่เขาเพิ่งจัดอาจารย์เพิ่งไปอบรมไป
Metaverse หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อะไรครับครับสักอย่างเนี่ย อาจารย์ขอโทษนะอันนี้อาจารย์จำชื่อไม่ได้จริงๆเป็นการให้เด็กเนี่ยเข้าไปในห้องเรียนที่เสมือนจริงจริงๆทุกคนมี
ครับ ไม่เป็นไร อ๋อ
วี อาร์ แล้วสมมุติอาจารย์สอนเรื่องความปลอดภัยในอุตสาหกรรมเด็กก็จะได้เหมือนกับเข้าไปอยู่ในโรงงานเลยอะแล้วก็เห็นว่าการเกิดอุบัติเหตุในโรงงานที่เกิดแบบเนี้ยเกิดขึ้นยังไงเหมือนเขายืนอยู่หน้างานจริงๆเลยอะ
ครับ อืมมันอยู่ในโรงงานจริงๆเลยได้สัมผัส
เออใช่เนี่ย ถ้ามหาลัยสนับสนุนตรงนี้ได้อะ
ครับ
จะดีมากเลยคือบาง field อะเราติดต่ออุตสาหกรรมไปบ้างภาคใต้มันไม่มีอะ
ครับ
เราก็ถ้าเราได้เคสแบบเนี้ยเราสร้างห้องขึ้นมาแล้วเราให้เด็กเข้าไปได้เรียนรู้จริงอะมันจะเห็นชัดมาก
อืมมันจะทำให้แบบเหมือนได้ประสบการณ์จริงๆอ๋อ
ใช่ ใช่เหมือนได้ไปเรียนจริง
ครับ อ่า
ๆแต่จำชื่อไม่ได้จริงๆนะจำไม่ได้จริงๆจุฬาเพิ่งอบรมไปอะไรครับสักอย่างเนี่ยนะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
เออเดี๋ยวถ้าอาจารย์จำได้อาจารย์กลับมาบอกอีกทีหนึ่ง
ครับ คำถามของเราของผมก็หมดเพียงเท่านี้ครับงั้นขอขอบคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่รู้จะจบ